โอ้โห เมนูวันนี้ฮะ
อันเนี้ยจานน้อยที่สุด ของคุณ
อยากกินอะไรให้นึกถึงยาย
ไอ้สี่จานเพื่อน
มีทะเลอย่างเดียว
เชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน
อันนี้ทะเลหมูหมัก นี่ทะเลหมูหมักอันนี้หมูหมักอย่างเดียว
คั่วเครื่องจนหอม
ๆโอ้โหน่ากินไหมฮะ
ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น
วันนี้จะทำ Lad-Nah Lad-Nah ทะเลมีเส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่ เส้นหมี่นี่คือแช่น้ำแล้ว แล้วก็มีหมูหมัก เราจะหมักด้วย
กินอะไรให้นึกถึงยายเชือน
ของวิกกี้ น้ำหมักอะน้ำหมักให้นุ่มอะ
ปลาร้า
แล้วหมูก็จะใส่ไข่ หมูหมัก
คั่วเครื่องจนหอม
แล้วก็ทะเลเนี่ยก็มีกุ้งปลาหมึก
น้ำมัน
กุ้งปลาหมึกแล้วก็
ทุกคำที่
เอ่อเล้งนี่ลวกแล้ว เดี๋ยวจะทำน้ำซุป น้ำซุปที่สำหรับจะทำราดหน้า น้ำราดหน้าน่ะ
ทุกคำ
แล้วก็มี
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวใช่
ซีอิ๊วขาวลงกันมาเลย
ลงไปพร้อมลงไปพร้อมกันเลย
อืม
แล้วก็อันนี้แป้งเท้า
เป็นเท้าอืม
แป้งเท้าคือจะทำให้น้ำน้ำราดหน้าน่ะที่เหนียวอ่ะน้ำข้นเหนียวอ่ะ
มันข้นเหนียวอืมอืม
แล้วนี่เห็ดหอมเห็ดหอมใส่ไปด้วยน้ำน้ำราดหน้า
เห็ดหอม ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
อืม
แล้วก็สามเกลอ
สามเกลออืม
ก็จะมีซีอิ๊วดำหวานนี่ก็จะจะใส่กับเส้นเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลยแล้วก็
อ๋อ ซีอิ๊วดำหวานนี่ไว้ใส่เส้นแล้วมันจะเป็นสีขึ้นมา
ใช่ ใช่แล้วก็มีเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวก็ใส่น้ำราดหน้า มีเกลือ
โอเค
มีน้ำตาลแล้วก็มีผักไอ้ผักที่จะทำก็กินกับราดหน้าก็คือข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทแล้วก็คะน้าอ่าเดี๋ยวฉันจะทำ
เกลือมีน้ำตาล แครอท คะน้า
เส้นให้ดู หมัก ใส่เลยใส่ซีอิ๊วดำหวานเลย
อืม
ผักจะได้ไม่ต้องมาใส่
เปิดกระปุกมาความสุขก็
เปลี่ยนสีเลยล่ะ
เปลี่ยนสี
โอ้
กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกปีเมียยมแท้
อันนี้เส้นหมี่
ยายเชื่อคัดสรรนะใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือ
วันนี้ทำกินกันมีสองเส้น
สองเส้น
เส้นใหญ่กับเส้นหมี่
ใช่ใช่
นะส่วนใครชอบเส้นอื่นๆก็ไปทำกันดูนะ
ทุกคำที่กินความใส่ใจจากยายคนนี้
รับรองอร่อยแน่นอน
ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี กินกับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกบองปลาร้าสุกพริกพริกยายยมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความอร่อยแบบเน้นเน้นแซ่บถ้าอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
เป็นหนักเลย ไม่อยู่ อันนี้จะไข่ใส่หมูหมัก หมูที่หมักไว้แล้วอะ
อืม
หมักไว้สามชั่วโมงหมูหมัก
โอ้หมักไว้สามชั่วโมง ด้วยน้ำหมักวิสกี้เนี่ยนะ
วิกกี้
หมักสามชั่วโมง
คือครบครบทุกรสแล้ววิกกี้เนี่ย
อืมใครใครอยากจะทำดูนะเนี่ยไปหาซื้อมาตัวนี้นะหมักหมูเนี่ยอร่อยมากนะฮะนี่แล้วก็
จะมี
ใส่ไข่เข้าไปดูน่ากินเชียว
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน
หมูมันจะนุ่ม หอมน่ากิน
หอม ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น
เอาทำน้ำราดหน้าใส่เล้งที่ที่ลวกไว้เนี่ย
อืม
พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ
แล้วก็เห็ดหอม
มาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชือใคร
สามเกลอ
นิยม
เกลือ
น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้ ยายเชือนคัดสรร
ผงปรุงรส
ใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอม
ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอย
อืม
กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัม
ไปเลย
ใส่รวมไปเลย
ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เริ่มปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่หวั่นแม้ต้องอด
เกลือ เกลือป่น
ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขอ
น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง
หอมปลาร้า
เต้าเจี้ยว
นัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้
เคี่ยวไปอีกสัก
ยายเชื่อคัดสรร
พักหนึ่ง
และใส่ใจทุกอย่าง
สักหน่อยหนึ่ง
รสชาติเผ็ด
ของที่ใช้นี่ผมจะปักผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับนะใครจะสั่งซื้อตามที่เรา ใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต้าเจี้ยวนะ น้ำปลาหรืออะไรซอสอะไรต่างๆที่เราใส่เนี่ยนะซึ่งจะได้ความอร่อยเนี่ย ตามที่เราทำเลยนะดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยกดสั่งซื้อได้นะครับนะ
ปิดฝา
ฝารอ
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วน้ำน้ำน้ำราดหน้าเดือดแล้วก็
น้ำราดหน้าเดือดแล้ว
ใส่หมูหมูหมัก
โอ้โห
ไป
ลองด้วยตัวเอง
ตอนนี้ แป้งเท้าใส่น้ำ
อะไร เอาเลย โอ้หอมมากตอนนี้หอมมาก
อะไรให้นึกถึงยายเชือน น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปฟินจนใจต้องสั่น หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุข
ใส่ลงไปนี่ก็เหนียวข้นเลยสิ
ใช่ให้เหนียวเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดือดเดือด
อืม
มากๆหน่อยน้ำเดือด เดือดแรงอ่ะ
อืม
คัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส
ตอนน้ำทำน้ำเนี่ยใช้ไฟแรง
ไฟแรง
ใช้ไฟแรงตลอดเลย
ไม่วันแม้ต้องอด ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ
เดือดเดือดแล้ว
ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ
เดือดแล้ว
ใส่แป้งเอ้แป้งเท้าลงไปแล้วค่อยคน เอาเหนียวมากเหนียวน้อย อันนี้ยังยังใช้ไม่ได้
เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพร
เทลงไปนะแล้วก็ลองคนดูก็จะรู้นะ
ยังไม่ คนเลย
ว่ามัน เริ่มเหนียวหรือยัง
พริกปองปลาร้าสุกฝีมือยงแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด
เพื่อนๆอย่าไปเทพรวดทีเดียวหมดนะ
ค่อยๆเท
เดี๋ยวเหนียวข้นควักเลยยุ่งเลยนะค่อยๆไปแล้วคนไปเดี๋ยวก็จะรู้ฮะ
ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่า
น้ำเริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
พริกนี้ต้องมี กินกับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริกปองปลาร้าสุกพริกพรีเมียมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความอร่อยแบบเน้นเน้นแซ่บถ้าอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
เพิ่งว่าพอไหมนะ
ได้
เราก็อีกหน่อย
ใส่หน่อยใส่หมดเลยอ่ะ
ใส่หมดนะเนี่ย
หมดเลย
ทะเล
เพราะเราเตรียมมาพอดีอยู่แล้ว อืม
หอมเนาะหอม
อยากกินอะไรให้นึกถึงยายเชือน
เห็ดหอม
น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน คั่วเครื่องจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน
ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับ
ใช้ไฟแรงเนี่ยให้เดือดเนี่ยให้เดือดแบบเนี้ยปุดๆแบบนี้เลยเนี่ย
ปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้
โอ้เหนียวแล้ว
กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม
รอดูใส
กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกพรีเมียมแท้
ๆ
น่ากินมาก
เดี๋ยวทะเลจะลวกกุ้งปลาหมึกจะลวก
วันนี้เราทำทั้งหมูแล้วก็ทะเลเลยนะ ใครชอบแบบไหนจัดมาเลยแต่ผมชอบสองอย่าง
ข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่าง
อ่าใช้ได้แล้วเสร็จแล้ว
เริ่มปรุงรส เคี่ยวนานจนเข้าเนื้อไม่วันแม้ต้องอด
ตอนนี้จะจะลวกผัก
ทุกกระปุกเต็มไปด้วยใจที่ส่งต่อ
ใส่เกลือลงไป
ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้
น้ำตาล
หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ
มีคะน้า คะน้าแครอทโอ้
พรีเมียมแท้กินยิ่งจำ กระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กินกับยายเชื่อใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชื่อคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมกลิ่นปลาร้าชัด กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินคือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหนน้ำพริกนี้ต้องมี กินกับยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันที
ลวกแล้วเดี๋ยวก็ไปแช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็นให้ให้ผักสีเขียว
ให้ผักมันดูสดเขียวกรอบนะน่ากิน
แล้วก็กรอบ
แบบเน้นๆแซ่บถ้าอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
อ่ะตอนนี้ลวกได้ที่แล้ว นะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ ในน้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งเย็น
อ่าน้ำแข็งเย็นๆเลยนะนี่มันจะดูสดดูเขียวดูน่ากินขึ้นมาเยอะแล้วก็ทำให้ตัวผักนี่มันกรอบ
น้ำพริกบองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเพลิน
อ่ะทีนี้ก็ลวก
ลวกปลาหมึก
ปลาหมึก
ไม่ผัดน้ำมัน
นะลวกกุ้ง
อ่าลวก
ลวกปลาหมึก
ลวกทีละทีละขยะ
โอ้โหน่ากินอ่ะ
หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ พรีเมียมแท้ยิ่งกินยิ่งจำ
ลวก นะพอให้แบบดู
มาความสุขก็พรั่ง
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องนานมาก
กับยายเชื่อ
ผมไม่ชอบนาน
ได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกฝีมือยม
ไม่ใช่ไม่สุกเขาเรียกว่าแบบอะไร
ยายเชื่อคัดสรรและใส่ใจ
เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วกุ้งใส่
รสชาติเผ็ด
คือถ้าถ้ามันนานมันก็เละ
กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส
เปื่อยอ่ะ
ใส่ใจทุกอย่าง
อืม
แต่เริ่มปรุง
อ่ะ ลวกกุ้งต่อเลย
ลวกกุ้งต่อ
จนเข้า
น้ำเดือดแหละน้ำเดือดเดือดน้ำเดือดอ่ะเอาเอาลงเอากุ้งลง
จัดไป
ไปด้วยใจที่ส่งต่อ
โอเค
ยายเชือนรับรองกินแล้ว
หิวแล้วเนี่ย
อันนี้ใช้ได้แหละกุ้งไม่ต้องลวกนาน
อ่ะผัดเส้นแล้วนะ
เดี๋ยวจะผัดไป
กระปุกมาความสุขก็พรั่งพรม กับยายเชือนใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกบองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนั หอมถึงปลาร้า กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่คือความใส่ใจจากยายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหน
ใช้ไฟกลางผัดเส้น
ดี
ค่อนข้างแรงอ่ะ
ครัวทุกบ้านทำกินน้ำพริกปองปลาร้าสุกพริกที่ยยมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความรักแบบเน้นเน้นซับไปอยากแซ่บจริงต้องลองด้วยตัวเอง
พอดีที่บ้านเนี่ยกินกันบางคนกินเส้นใหญ่บางคนกินเส้นอะไรเส้นหมี่
มี มี
มันกินไม่เหมือนกันมันก็เลยต้องมีหลายแบบ บางคนก็ชอบกิน อะไรกินหมูแต่ไม่กิน ทะเลอ่าบางคนชอบกินทะเลไม่กินหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็หลากหลายสไตล์ นะ
อยากกินอะไร
แต่ความอร่อยนี่
ยาย
เหมือนกันแน่นอน
อยากจะลองปลาร้าสุกใครลองก็ต้องเคย ยายเชือนจนหอม ไม่ผัดน้ำมัน ทุกคำที่กินเข้าไปปรุงเต็มใจต้อง
อืมใช้ได้แล้ว
หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ
ผัดหมี่ต่อ
ไม่ยอมแท้ กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรู
ดูเส้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาผัดหมี่
ยายเชื่อ
กันต่อเลย
ต้องนิยม
ใกล้จะได้กินแล้วล่ะ
ปองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมถึงปลาร้า กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่เริ่มปรุงรส จนต้องเข้าเนื้อไม่วันแม้ต้องอด ก็กระปุกเติมไปด้วยใจที่อ่อนอ่อน ยายเชือนรับรองกินแล้วต้องขออีกหม้อ หอมปลาร้าสุกนัวทุกคำ ฝีมือยมแท้กินยิ่งจำ เปิดกระปุกมาความสุขก็พรั่งพรู กับยายเชือนใครได้ลองต้องนิยม น้ำพริกปองปลาร้าสุกฝีมือยมแท้ ยายเชือนคัดสรรและใส่ใจทุกอย่าง รสชาติเผ็ดนัวหอมถึงปลาร้า กินกับข้าวหรือผักก็อร่อยทุกสัมผัส ไม่มีน้ำมันเพิ่มสุขภาพดี ทุกคำที่กินความใส่ใจจากยายคนนี้
เรียบร้อยผัดหมี่
เดี๋ยวจะจัดจานให้ดูเสร็จแล้วค่อย
ยายเชือนคู่ครัวทุกบ้านทันทีน้ำพริก
อื้อหือ
ราดน้ำ
พริกพี่เมียยมทั่วจนหอมไม่มีน้ำมันมาเติมยายเชือนส่งความร่อยแบบนั้น
โอ้โหร้อนเลยล่ะ ร้อน
ราดหน้า
อยากแซ่บ
หอม
ต้องลองด้วยตัวเอง
หอม หมูหมักไหม
หมูหมัก
ราดหน้าหมูหมักใส่
หมักไว้สามชั่วโมงอ่ะใส่วิกกี้
อืม
ผมทั้งหมูทั้งทะเลครับ
คุณตาเนี่ยเยอะ
special one
อันนี้คือกินกี่คนคะเนี่ย
อันนี้คนเดียวนะ
คนเดียว
อันนี้คนเดียวเหรออ๋อ คุณคนเดียวนะนะ
special one ครับกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือไม่เยอะเหรอคะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือ
เป็น
อัน
น้อย
อันนี้คือเดี๋ยวบอกก็ได้
เป็นโรคขาดสารอาหาร
หมูอันนั้นหมูหมูหมักกับทะเล
อืม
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 เนี่ยแหละเขาถึงได้เรียกว่าราดหน้า
อืมอันนี้ทะเลอย่าง
นะ
ราดข้างบนเลย
เดียว
นะ
ราดข้างบนเลย
อ่าเนี่ยแหละเขาเรียกว่าราดหน้า นะเห็นไหมฮะ
อ๋อคุณตาไม่เอา
เขาไม่เอาหมู
ไม่เอาหมูหมัก
ไม่เอาหมูหมักทะเลอย่างเดียว แต่เขาชอบติดไปนะ
อ๋อชามนี้ไม่ชอบหมู
ของคุณตา
นี่ต้องทำเนื้อหมัก
ก็หยิบไปหยิบพริกไทยมาให้เติ้ง
ราดหน้าเนื้อหมัก
คุณตาเขาชอบแต่เนื้อ
โอ้ยแมวเห็ดหอมใช่ไหม
เอามาเถอะ
ใส่มาเลยครับ
พริกไทยไม่รู้ไปไหน
ดูฮะเพื่อน
อ๋อ
ถุงก็แล้ว
ๆน่ากินไหมครับ
นี่
กำลังจัดจาน
เดี๋ยวเลยไหม
ของเดี๋ยว
เทเลยครับพริกไทยผมชอบพริกไทย
เติ้งอ่ะ
อ่า ใส่พริกไทยมานี่นี่นี่
ตาไม่ต้องนะของยายก็ไม่ต้อง
อย่าบอกนะพริกไทยหมด
ไอ้ที่ตำไว้มีนะ อยู่นู่นในถุง
มันเหมือนมันไม่ได้กินน้ำนะมันแห้งไหม
มันเหลือน้อยก้อยวันนั้นยายก็
อืม เหลือน้อยด้วยนี่ฮะนี่แหละครับก็ถึงได้เรียกราดหน้า
ตำอยู่ อันนี้หมูหมักอย่างเดียวเนี่ย
หมูหมักอย่างเดียว
คนนี้ชอบหมูเนี่ย
พี่เติ้ลเอาเยอะไหมเนี่ยพอไหม
อ่าพอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วแต่เยอะเดี๋ยวหมด
กินพริกไทยหน่อยนึง
ยายไม่ใส่นะ
คุณตาใส่ไหม
ไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่
นี่ครับสี่จาน
ไล่นะ
โอ้โห เมนูวันนี้ฮะ
อันนี้จานน้อยที่สุด ของคุณ
สี่จานเพื่อนๆ
อันนี้ นี่ทะเลอย่างเดียว
อืม
อันนี้ทะเลหมูหมักนี่ทะเลหมูหมักอันนี้หมูหมักอย่างเดียว
เออ
เออ
โอ้โหน่ากินไหมฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยผมจะไปกินแล้ว วันนี้กินกับยายเชือนมีน้ำพริกบองปลาร้านะครับเป็นบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันเครื่องนี่คั่วหอมเชียว ฝากเพื่อนๆกดสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
พริก
ตอนนี้กินกับยายเชือนมีน้ำพริกบองปลาร้าสุกไม่ผัดน้ำมันเครื่องใช้วิธีการคั่วหอมมากๆรสชาตินัวอร่อยไม่เค็มและเผ็ดกำลังพอดีกลิ่นหอมปัจจุบันมีสองขนาดคือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมและสองร้อยห้าสิบกรัมช่องทางจำหน่ายดูได้ในกินกับยายเชือนได้เลยครับ